โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะครับ ก็ โอเค โอเค ตึง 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 กูจะเปิดคลิปเว้ย โอเค กูไม่ได้เปิดคลิปไอ้สัตว์ Thai farmer Free version เกษตรใช้ชีวิตพอเพียง เกษตรกรไทยใช้ชีวิตพอเพียง กูผ่อนเสียงก่อนเลยเหี้ย เสียงโคตรดัง โอเคนะครับผม โอ้ย อะไรเนี่ยพูดกู โอเค ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผม โอเคนะครับผม ใครที่ไม่ได้ชอบ โอเค ตั้งใจนะครับ โอเคครับผม สวัสดีกันด้วยเลยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกมฝีมือคนไทยนะครับ ที่ออกมา 3 ปีแล้วนะครับผมนะ นะครับ เป็นเกมพวกแบบ farmer นะครับผม เกมนี้ก็มีชื่อว่า Thai farmer นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ ไป Let's go คำเตือน หากกดเกมช่องบรรทุกมือหายได้ โอเค แล้วเราสามารถที่เป็นแล้วกดตัวที่น้องเพื่อบรรทุกเข้ามาเกมได้ โอเค สวัสดีเจ้าหลานชาย ที่ลุงเรียกมาวันนี้ทำไมอ่ะ เนื่องจากลุงมีธุระต่างจังหวัดไม่ไปนาน โอเค ประมาณ 3 เดือนระหว่างลุงก็ต้องให้เองช่วยดูแลบ้านสวนของลุงหน่อยนะ โอเค ลุงไม่ได้เก็บคุณมันก็เดี๋ยวก็ไม่ไปแล้ว แต่เองเราก็มาคุม โอเค ประมาณทำบุญเป็นแปลงสิ่งบางให้ผู้อื่นบ้าง โอเค แถวนี้คนกันเองทั้งนั้น เราเรียนลงมาแล้ว โอเคครับลุง มาแล้วครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 110 บาท โอ้โห นะครับ พอเพียงนะครับ สเกตกรใช้ชื่อพอเพียง อันนี้กดยังเพื่อบรรทุก โอเค กูบันทึกก่อนเลย บันทึกเข้านอน โอเค กูบันทึกก่อนเลย ชื่อว่า ชื่ออะไรวะ ชื่อเนี่ย อันนี้ละ คีระ คีแหละ คีโร ไม่เก็บอาหารเนาะ ไม่เก็บอาหารได้ กดเพื่อดูวิธีการเล่น ไม่ดูครับ เฮ้ย มันคืออะไรวะ กินอาหารรักษาความ อ๋อ มีรักษาความปลอดภัย การเลี้ยงสัตว์ วิธีการเล่นผู้ไม้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราออกจากบ้านนะครับ เฮ้ย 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 โอเค นะครับ หลวงพ่อนะ เศษชิ้นกระดาษบาท อายุวัฒนะสุขาพลัง ครับ ไปที่ชุมชนนะครับ มีอะไรบ้างอะ ไม่มีอะไรเลย ร้านแค่ผมมา ไปไปไป อันนี้ โอเค มีนั่นอยู่ คืออะไรเนี่ย อาหารไก่ เฮ้ย ปลูกอันนี้แล้วกัน ผักกาด ผักกาด เอาทำยายังไงวะ อันนี้ก่อนเหรอ จอบ โอเค จอบ โอเค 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 yes, let's go, let's go แล้วก็นี่นะครับ ผักกาด โอ้โห โห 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 เอาหมด เอานะ แตงไทยอะ แตงไทย แตงไทย แล้วก็ฟักทอง ฟักทอง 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 แล้วก็คืออะไรวะ ไม่รู้ ก็ปลูกไปก่อน ปลูกไปก่อน ข้าว มัน ข้าวเหรอ เออ ไม่ละ ปลูกเสร็จก็นี่เลยนะครับผมเนี่ย รดน้ำนะครับ โอเค เกษตรไทยใช้ชีวิตพอเพียง ก็เหนื่อย เอา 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 พี่กูเหนื่อย เอา อะไรเนี่ย แล้วยาไงต่อ โอเค กดออก เข้าไปที่ชุมชน เฮ้ย ยังไง ป่วย ป่วย รักษา 50 บาท โอเค ใช้ ใช้ เออ โอเค นี่ไง หายเป็นที่เรียบร้อยปะ ต่อ อันนี้เราควร อ๋อ เดี๋ยวเราไปทำนี้ก่อนนะครับ ที่คอกไก่ เออ นี่ไง คอกไก่นะฮะ ใส่ไป ใส่ไป กิน กินกันเลย เจ้าไก่น้อย โอเคนะครับ ดู โอ้ โอเค โอ้ มืด มืดแล้ว เดี๋ยวเราไปนอนนะ โอเค มานอนกันเถอะ ไป บันทึกเกมเข้านอน อันนี้ไปเลย เซฟทับไปนะครับ วันที่ 3 เดือนที่ 1 โอเค ป้า เช้าแล้วป้า เราต้องตากปลานะครับ ทุกๆวันนะครับ เอาตัวลงโอเคครับโยม เช้านะ ไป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  ทุกๆวันทุกๆวัน โอ้ มีต้นไม้ด้วย ทำไมวะเนี่ย ใช่ครับ ขุดยังไงวะเนี่ย ลืม แล้วก็เปิดเดี๋ยวเราเข้าไปที่ชุมชน อาหารไก่เนี่ย โอ้ อันนี้คือปุ๋ย อันนี้เป็นพวกข้าวนะครับ จะซื้ออะไรดีอ่ะ ตอนนี้ก็ วันนี้ช่วงนี้มีอะไรขายบ้างเหรอ อ๋อ มันเป็นที่พวกขายของแล้ว แล้วเราก็จะได้ตังค์นะครับ เดี๋ยวเราเอากัน นี่นะครับ แล้วก็รอนะครับ ไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยว อาหารนี่ไง อาหาร ซื้ออะไรดีวะ เอา 20 บาท เอาจานละ 20 เอาอันนี้กันนะครับ ข้าวน้ำพริกอาหารไทย รสชาติอร่อย และยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทานยอดผักก็ได้ค่ะ โอเค ลองเพิ่มได้มาแล้วนะครับ เก็บไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเรานอนเลยนะครับ แป๊บนึง เก็บไปนะครับ เก็บอาหารแล้วก็นอน เช้าวันต่อไป เฮ้อ เช้าวันต่อไปนะครับ ตื่นเย็น ตื่นเย็น ตักบาตรนะครับ กราบหลวงพี่นะครับ หลวงพี่หลวง หลวงพ่อนะครับ อายุวัณโณสุขังครับ ไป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  โอเคมา ขายเมล็ดพันธุ์ ขายปุ๋ย ขายอาหาร เฮ้ย นี่คุณดู ดูเห็นไหม เออ นี่ไง โอ้โห เดี๋ยวเราต้องรดน้ำนะครับ รดน้ำทุกทุกวัน โอเค คุณดู ก็ตอนนี้นะครับ เรานะครับ มีเงินอยู่ โอ้โห น้อยมากเลยนะครับ 80 บาทนะครับ เฮ้ยลืมนี่เลย ข้อไก่ เฮ้ยไข่ไก่ เดี๋ยวใส่นี่ก่อนปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ยดิ อาหารไก่นะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยตัวพูดพิสอีกแล้ว โอเคใส่ไปนะครับ โอเค4อันไป เฮ้ยเราได้ไข่มานะครับ มีแค่นี้เหรอวะ กดเพื่อเก็บอาหารนี่เรามีไข่อยู่ และเราจะทำอะไรต่อ ต้องไปข้างล่าง เฮ้ยอันนี้ไงไข่นี่ไงฉันนี่ไงซื้อเอาไปเลยครับ ฉันขอตังค์หน่อยครับพี่ โอเคได้ตังค์มาแล้วครับ ฟองละ15 บาทนะครับ วันนี้โอ้โหรวยแล้วครับโอ้โหโอเคนะครับ คนรวยคนรวย อันนี้ ตรวจร่างกาย ยังมีอะไรมากมายนะครับโอเค เป็นวันที่ดีเลยนะครับ กินนี้ก่อนละกัน โอเคกินนะครับ ไป เข้านอนนะครับ โอเคเย่มาฟักเกอร์ นะครับไปออกไปข้างนอกแล้วก็ไปตักบาตรนะครับ สุดยอดเกมมันสุดยอดจริงๆโอเคก็ตื่นเช้ามานะครับ นี่ ไป รดน้ำทุกๆวันครับ เก็บไฟแล้วแป๊บนึงใส่ปุ๋ยก่อน โอเคนะครับใส่ปุ๋ย เอามือเปล่าโอเค โอเคนะครับนี่ สุดยอดแล้วก็สุดยอด โอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปขายกันเลยนะครับ มีไข่มาไข่ครับนี่เอาไป ไข่ไก่เลยนะครับไข่ไก่แบบสดสดร้อนร้อนเลย โอเคนะครับ นี่โอเคนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่ขัดจ้าปั๊บปั๊บ 5 บาท ตอนนี้ก็หนีแพงสุด25 บาท เอากินไปแล้วเหรอ ฮะ เปล่าไม่ ที่ 5 บาทกูหายไป ไปกับตา โอเค เอาใหม่ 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 แล้วก็กินนะ โอเค อันนี้เราก็เก็บไว้นะครับ นี่นะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับผม โอเคนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เบาๆ แล้วก็ชิลๆ นะครับ บายครับ บาย